บัดนี้ เกิดกับตายนายกับข้า ก่อกันมา แต่โลกก่อน โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อ เมืองบ่ตายนั่นบ่พ่อมันหาได้กะบ่เห็น พ่อเอ้ยพ่อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เหลือเป็นสงฆ์น้อ ผู้ทรง ค่าเป็นชาวไร่เลยชาวนากรรมกรโพตำต่อยกะหามุมดอกปิง ว่าบุญชาเอ้ยเนี่ยว่าตายตายนี่ตายไปแล้ว บ่ได้ตายเล่นเล่นเกินพวกดังละครหนังนอพอนอ แนวหมู่นั้นสายยังก็แสดงแต่งเองให้เป็นเรื่อง บาดพอบุญชาตินี่แม่ ตายจนเมื่อตายจนเกลียง เหลืออยู่เพียง แต่สากเท่าน้อพ่อน้อง พ่อเอ้ยพ่อตายจากโลกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา พ่อ บุญจันเอ้ยพ่อมาตายไปแล้ว โลดบ่คือตั้งแต่ตอนพ่อไปค้า ยังมีมือสิกลับมายังมีมือสิเปิ้นตีน พ่อเอ้ยพ่อบาดปะไทยยังอื่นเปิ้นไปหาเที่ยวข้าก็ยังคงโลกไว้มา พ่อบุญจันเอ้ยคันนี้พ่อไปให้ ยังสิได้กลับมา คันนี้พอไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินบาทรมันหาย แนวว่าพอมาตายพอมี มือสิเปิ้นตื่น พ่อเอ้ยพ่อบ่มีมือว่าสิเปิ้นขึ้นมาได้ดอกดังดัง พ่อ บุญชาญเอ้ยพ่อมาไปวังวัง บ่ เลี้ยวหลัง ขึ้นมา จัง โอ้ยเด้อคันบ่เอิ้นสั่งไก่อดพอเอิ้นดอกสั่งไก่ นี่ยังปล่อยตั้งแต่แม่สำลีกับลูกลูกหลานหลาน ญาติพี่น้องนี่ละไว้ให้หำละกำโอ หาความสุขบ่ มี เลย แต่เจ้าตาย สลายลาง ว่าบุญสันเอ้ยอันมุนมังสมบัติสร้างเหลือตั้งแต่ อ้อยแมง อีพ่อ จานเคยได้ก่อนพ่อ พ่อเอ้ยพ่อแม่สำลีกับลูกลูกเจ้านั้นแม่ มาจิตทอดเดียว ก็กินข้าวดอกความพางเคยกินปลาดอกความถ้วยก็กินกล้วยดอกความหวี พ่อเอ้ยพ่อลูกของพ่อ ตลอดญาติพี่น้องของพ่อ ตลอดคุณแม่สำลี พ่อเอ้ยโดยเฉพาะลูกลูกหลานหลาน มาคิดเห็นตั้งแต่กี้ แต่ลูก ยังเป็นเด็กอีพ่อเอ้ย โอ้ยเด้อพ่อยังใบแพ้ผาดกะผาดมียุง ลูกเจ้ากินบ่เป็น พ่อบุญชานก็ยังก่อน โลกบ่นอนบ่หลับพ่อบุญสานกับแม่สำลีก็ยังพากันกอม ถนอมเลี้ยงออกจนใหญ่ ยามลูกเจ้านั้นใหญ่แล้วมาตายจ้อยจากลูกไป นี่ยังพอตั้งแต่ แม่สำลีแม่สุรัตน์พอคำมานี่ละไว้พอสุรทินตลอดแม่สำเนียงนี่ละไว้ให้หำละกำโอ หาความสุขบ่ มีเลย แต่เจ้าตายไปนั้น นะโตกลางเอินลูกกับปันเนียนนางกลางเว้นมา เบิ่งแต่ลูกอีแม่เอ้ยอีพ่อเอ้ พ่อบุญสันเอ้ย แม่สำลีคิดฮอดพ่อ ยกรูปเจ้ายกมาจูบกลางขัว ลูกของพ่อคิดฮอดหลาย ยกมาจูบข้างซ้ายใบแล้วบ่อยากฟัง ในแม่นี้แม่สำลีคิดฮอดหลาย จั่งได้พาลูกหลานสร้าง ญาติพี่น้องเจ้านั้นสร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้พ่อมารองรับกับส่วนบุญนำด้วย ว่ามาเด้อ มาเด้อ ว่าบุญสารคำหวานเอ้ย ว่ามาเด้อ เด้อพ่อเด้อ แม่นวิญญาณของเจ้ามาทางใดน้อ กะตามสั่ง พ่อเอ้ย พ่อมาบ่เห็นรูปร่างลูกสาวหล่าลูกชายน้อยกะบ่ตี ถือว่าในมื้อนี้เป็นมื้อแม่นมหาชัย แนวใดๆ โลกามา ความกันแต่งมารอทา ว่ามาเด้อ มาเด้อ ว่าบุญสารคำหวานเอ้ย จั่งว่ามา มาพร้อม มาฮอดแอดหน้าร้อน เจ้าจะได้นั่งจมไว้พอ ว่ามาเด้อ ตลอดแม่จันทีก็ได้ แม่จันทีเอ้ย มาฮอดดอนหัวหน้ามาฮอดป่าป่าแต่อย่าแวะเล่นดอกน้ำเสย แม่จันทีเอ้ย อย่ามาสาวอยู่ตั้งเกยบนดินหาดหน้าดอน อาไม่ลงหนทาง ให้รับฟังเสียงนี้ พ่อบุญสันเอ้ย มาดีอย่าเคียงแค้น แม่นเจ้าสั่งลูกสาว ลูกชาย ลูกเขย ลูกสะใภ้ สั่งพี่น้องคนใด ไก่เจ้าลืมซ้ำ โอ้ย สิ่งที่แล้วแล้วมา ให้เจ้าโลกาโทษให้อภัยบ้าง อย่าใส่กรรม ญาติพี่น้องตกกรรมดอกไก่หำกันทั้งหมด ใจของแม่ ใจของพ่อ ลูกลูกหลานหลานกะแฮงแสนลั่นทด แต่นางรอคอยถาม ว่ามาเด้อ แม่จันทีเอ้ย โอ้ยน้อแม่ มื้อนี้แม่นจะมาทางน้ำ แม่เจ้าไต่ความมาเด้อแม่เด้อ คันแม่มาทางไหนอย่าไปสนปัญญาคา คันจะมาทางหน้าอย่าไปต้นดอกป่าเขา แม่มองใส่ คันจะมาถึงแล้วอยากกินกิน ใจใหญ่สักดาเจ้าก็สิเลียนไปหาเด้อแม่เด้อ คันแม่จันที่อยากกินปลาลูกก็สิเลียนไปหาให้ อีพ่อบนชั้นก็เกิดกัน ในแม่นี้บุญกุศลในสมมุ่งมโนในกันมาดแมนสาธุเด้อนิ้วได้ดีก็ได้แต่งแล้วกันมันหลายอันว่าพันอย่าง คือผูกบ่ได้ท่านได้อีแม่ หอปราสาทยอดแก้วกันหอใหญ่หลังสูงมีเลี้ยงลายกายกันดอกพันเกี่ยวมองดูแล้วมางามเต่าให้นี่ได้เวลาพอดีสิส่งดวงวิญญาณแม่ใจดี อีพอ บุญสานีขึ้นสวรรค์ฟ้าดอกควันเงา ฟังเสียงหยังฟังเสียงมู มู มู ของข้างที่หนึ่งสัญญาณมาเป็นสัญญาณเสียงเตือนบอกให้แม่จันทีกับพ่อบุญสานลุม ข้างที่สอง มู มู เทวดามาพร้อมนำกันมาบอกว่าพ่อบุญชานเอ้ยแม่จันทีเอ้ยนี่แม่บุญส่วนพวกเจ้าสิได้บุญลูกหลานสร้างดอกแดงน้ำบาดที่ซ้ำเสียงโมงข้างที่สาม เทวดาลงมารับกระจนดวงวิญญาณเจ้ารับเอาดวงวิญญาณ แม่จันทีไปเมืองป่าม สวรรค์ฟ้องเป็นมองอยู่ส่วนบ่าพอบุญสานเพิ่นให้อยู่น้ำกองบุญลูกและเต้ากันของเจ้าไอ้ภาคเนาเหมือนเจ้าจะเกินโซเมืองสวรรค์รับกุศลผลบุญจังปล่อยเมื่อเมืองป่ามาบัดนี้ให้จะไปถึงสันสวรรค์ทองจัตุภพสันที่สี่แม่จันที นั่นบ่แม่นเมืองผี เมืองมนุษย์กะบ่ใส่ เมืองนรกกะบ่ใส่กันเมืองป่าบ่อนเนา บาดที่ซ้ำที่เบาบ่แม่จันที ถือว่าบุญคุณงามความดีกะสองเมืองเมืองป่าอาตมา ได้จ้าแล้วเนาได้ดีก็ได้ว่าสิเอาไว้พ่อในอีพ่อให้โยมแม่เบิ่งกันนะพวกเป็นเจ้าภาพมือนี่ได้บุญโยดอกทรงน้ำสาธุเด้อแม่เอ๋ยแม่สำลีกับโลกโลกกันได้บุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึงไก่ซาปงปงปากกระดังในเมืองไทยแน่เด้อ ได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงใสป่า ให้พระลานำอยู่กุศลโสคือว่า อนาคตข้างหน้าพระลาสร้างได้สมตาม แม่เอ๋ยแม่ คันแม่เจ้านอนคว่ำอย่าฝันพ้อผีพาย คันแม่เจ้านอนหงายอย่าฝันพ้อผีเป่า ตื่นมื้อเช้ากระเป๋าเจ้าล้วนแต่เงิน โอ้ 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 แล้วลูกหลานแม่ก็คือกันแน่แม่เด้อ ผู้เพิ่นทำการค้าหากำไรไก่ได้ง่ายๆ ขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางค์เงินในลังโฮม ขายขนมข้าวต้มผัดหมี่แตงโมสิงคโปร์ ขนมปังข้าวต้มกะนี่กะเลยกะเสกะละต้องละขายซอย นาฬิกาเสียไม่เงินได้ไหลเล่น เล่น เล่น เล่นก็ต้องเจ้าผู้ละแสน 200,000 300,000 สี่สอง แน่เด้อ แล้วพวกโยมแม่โยมพ่อโยมนี่ก็คือดังเดียวกัน แม่เอ๋ยแม่ บัดนี้สมควรแล้วสิลาไลไกลจาก บ่อยากพรากพี่น้องเวลานั้นดอกจนมา อาจจะมีงานหน้า แล้วหลังมาจังหมดจากกันไหม มื้อนี้อยู่บ่ได้ ตะเวนคอยดอกค่ำลง ค่ำกะค่ำบ่แล้ว ซ้ำอีกฝนสิตกอีแม่เอ้ย จีฟ้าดำปื้อปื้อมาแล้วเฮ็ดจังใด จังสิงอลงใบ คอยเจอกันดอกงานใหม่ มื้อนี้อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ดอกงานน้ำ แน่งแน่งแน่ง จังพบกันแล้วกะว่า สาธุ โอ้ โอ้ย นอนโอ้ย พ้อกันใหม่งานรุ่น